เฮ้ย ป้าพาเขาไปโรงพยาบาลแน่ คันเป็นโรคหัวใจนี่เบิ้งบ่ได้เลยนี่
คุณหมอกันเลย เออ
ช็อกเลยนี่
ฮะ
ช็อกอีหลี หอมแก้มได้ป่ะนี่มะ มันแล้วมันทัวรถไป
มันกอดแล้วก็หอมต้นตัวจีเห็นอย่างเนาะ หนึ่งสองสาม แจ็คกี้
เจ้า
ใส่ขึ้นเลยเฮา
พี่แจ็คกี้
นั่น
ฮะ
หัวหน้าเจ้าเปรียบหัวหน้าผม
ไปหยัง
เล่าหอมหัวหน้าผมไฟเดียวเลย
โอ้
หัวหน้าผมมาเต้นหอมขึ้นอยู่
ยังก็ โอ๊ก ซาซาโซโลโมชันทางบ้านพระท่านเห็นตากล้องมาพระท่าน
อีหยัง เอเย่นจับกล้องช้าๆด้วยนะครับเอเย่นเอเย่นไหลช้าๆนะครับ
เออเอาไหมมาสั่น
เอาไหมนะครับ บอส แล้วแต่เด้อมึงเนี่ย
สบอดเรามักจูโจมเนาะ
แล้วแต่เด้อมึงเนี่ย
เอาไปหนึ่งสองสาม เอา
อีหยังไอ้ไฟหอมบอก
เอาแล้วแต่ดิ
เดี๋ยวที่แรกก็คือว่าเสียแล้วหอมไม่อีก
แล้วแต่นี้มึงนั่น
เอ้ยที่แรกเลยแล้วหอมไหมครับ จะให้เขาหอมอีก
แอนอรดีเอ้ยสองเจ็ดสองทางแล้ว
พอแล้ว
บอกว่าหน้าเจ้าหอมว่าหน้าคอยขึ้นแน่คอยอยากอายบอกเพื่อน
แอนอรดี เขาอย่าไปย่อมเสียเปรียบเขา ภาษาหมอลำใจเกินร้อยหอมขึ้นอีกจักบาทมึงจะเป็นอย่างเย็น เอาเลยแอนอรดีสู้ๆ ตายคอรอ
อีกข้างหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
เอาเลยต่อห้าวันนี้
มันจะกินไปยังไงมากเลยคอยกัน โอ้ยเนาะ
คุ้มคักเนาะ